วัดไทยสามัคคี เดิมมีชื่อว่าวัดเหนือหรือวัดใหม่ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของบ้านแม่กึ๊ดหลวง หมู่ 9 ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อวัดจากวัดเหนือเป็นวัดไทยสามัคคีจนถึงปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2534 ได้นิมนต์พระอัมพร กันตวีโร พระครูเมธากิจโกศล มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด โดยวัดไทยสามัคคีได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2548 การจัดงานประจำปีประเพณีล้านนาไหว้สาปารมี พระเจ้าทันใจรัตนมุงเมือง หรือพิธีสืบชะตาหลวงในปีนี้นั้นตรงกับวันที่ 25 26 27 มกราคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งวันสืบชะตาหลวงนั้นตรงกับเช้าวันเสาร์ที่ 25 เสาร์สุดท้ายของเดือนมกราคม 2568 เหมือนเช่นเคย ในวันศุกร์ที่ 24 มกราคม เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จะมีการสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็น นั่งปรก หรือทางล้านนาเรียกว่าการสวดมนต์ตั๋น เพื่อปลุกเสกวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่คณะศรัทธาญาติโยมนำมาร่วมเข้าพิธี พร้อมกันนี้ ทางวัดได้มีชุดเครื่องรางวัตถุมงคลประกอบพิธีสืบชะตาหลวงให้ท่านได้บูชาและนำไปใช้ในวันรุ่งขึ้นอีกด้วย ในเช้าตรู่วันเสาร์ที่ 25 มกราคม จะมีพิธีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ต่อจากนั้นก็จะเป็นพิธีสืบชะตาหลวง โดยท่านเกจิอาจารย์ชื่อดังและพรรษาแก่กล้า วิทยาคมสูงส่ง จำนวนกว่า 199 รูปมานั่งปรก สวดมนต์คาถาให้กับคณะศรัทธา เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของทุกๆ ท่านที่เข้าร่วมพิธีเป็นลำดับต่อไป พร้อมกันนี้นั้น ทางเพจ Facebook วัดไทยสามัคคี ยังได้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก เพื่อเผยแผ่งานไหว้สาปารมีพระเจ้าทันใจรัตนมุงเมือง หรือวันสืบชะตาหลวงให้แก่พุทธศาสนิกชน ที่ไม่มีโอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้อีกด้วย ทางวัดได้อำนวยความสะดวกแก่ท่านที่เข้ามาร่วมพิธีสืบชะตาหลวง โดยปรับปรุงที่จอดรถให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น สามารถจอดรถได้มากกว่า 200 คัน ในส่วนของอาหารที่จะมารองรับผู้เข้าร่วมพิธีสืบชะตาหลวงนั้น ทางวัดได้มีการจัดโรงทานจากเจ้าภาพ ที่มาร่วมทำบุญมากกว่า 20 ร้านกันเลยทีเดียว มีคอนเสิร์ตให้รับชมกัน 3 คืน จากศิลปินดังต่างๆมากมาย
สวัสดีค่ะ หนิงปัทมาค่ะ ในวันที่ 25 มกราคม 2568 นี้นะคะ ขอ
ชอบอะไรอ่ะ บอกฉันเลยฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใคร
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ มันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกระอึกกระอัก มันเป็น เสียงอีสานตัวเสียงอีสาน ตัวเสียงอีสาน
ในการจับจองร้านค้าเพื่อจำหน่ายขายสินค้าในคืนวันงานนั้น ทางวัดได้เปิดให้จับจองพื้นที่ขายของ ในวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2568 เวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าได้พลาดกันเลยทีเดียว วัดไทยสามัคคี ขออวยพรทุกท่านที่ได้มาร่วมงานไหว้สาปารมีพระเจ้าทันใจรัตนมุงเมืองในครั้งนี้เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพและประสบสมหวัง ในสิ่งที่ท่านได้ขอพรจากพระเจ้าทันใจรัตนมุงเมืองโดยทั่วหน้ากัน